ทุกคน วันนี้เราก็มาเล่นเกม Pou กันนะคะ อันนี้เราอาบน้ำให้น้องอยู่นะ เราก็จะมาให้น้องกินยากันเพราะว่าดูข้างบนสิ นี่ ดูข้างบน ก็คือน้อยมาก โอเค ก็เราก็จะมาให้น้องกินยากันเลยนะคะ คือ อี พี ที่แล้วอ่ะมันเป็นขี้ของบีมนะทุกคน ส่วน อี พี นี้เป็นเป็นน้องขี้ของเรานะ โอเค เราก็ซื้อยามาแล้ว เราก็จะให้น้องกินไปเลย เป็นไง เต็มหมดเลยนะข้างบน จะมาเล่น เอ้ย ก็จะเสียงมันจะแบบไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ เราก็จะมาเล่นกันนี่เล่นลูกบอลได้นะทุกคน แล้วก็ถ้าเราจะออกจากบ้านไปเล่นอย่างอื่นใช่ไหม แล้วก็เปิดประตูมา แล้วเราก็รดน้ำต้นไม้ได้ แล้วเขาก็จะให้ตังค์เราด้วย แล้วเราก็จะมีโยนอันนี้ด้วยนะ โอ้ย ไม่โดนเลย นี่ได้หนึ่งเหรียญนะทุกคน นี่เราก็จะมีขับรถ ขับรถ มาขับรถให้ดูกัน เดินเดินอิ๊วรถแรงมาก นี่ นี่ แม่งเนี่ยทุกคนได้สิบได้สิบเก้าแล้วอะโอ้ยรถรถโอเค คือทุกคนถ้าจะเร่งความเร็วก็คือกดข้างหน้านะทุกคน ถ้าจะลดความเร็วก็กดข้างหลังนะทุกคน มันอาจจะไม่ได้ทุกอันนะ ถ้าใครแบบขับเร็วจริงๆอะชื่อเกมเดี๋ยวเราแปะไว้ข้างล่างนะทุกคน โอ้โห โอ้โหโห นี่นะทุกคนเมื่อกี้เราใช้กดด้านหลังเอานะ มันก็เลยกลับมาเหมือนเดิมได้ ตอนนี้มันเวลาเรากลายเป็นส้มแล้วทุกคน เวลามันจะหมดแล้วอะ ปกติไม่ได้ได้สี่สิบบาทตอนนี้นะ ปกติว่าขับขับเร็วกว่านี้แต่ว่ากลัวว่ามันจะรถพลิกคว่ำ นี่ไงว่าแล้ว พลิกคว่ำเรียบร้อยโอเคเราก็จะมา กลับบ้านโอเค เราก็จะไป เล่น โยนบอลกับน้องกันนะ นี่ เอาโยนบอลหายอะทุกคน เอาง่ายๆคือเราเคยเล่นโยนบอลนะมันสามารถถ่ายรูปได้นะทุกคนให้ทุกคนกดตรงนี้นะ นี่ มันก็จะถ่ายรูป นี่ เป็นไงแล้วทุกคนก็กดเซฟตรงสีเขียวอันนี้นะ มันก็จะได้รูปเลย นี่แล้วก็มีเล่นสเก็ตบอร์ดสองอันนะทุกคน แล้วก็หมดแล้วทุกคน ก็ถ้าจะกลับบ้านให้กดตรงนี้นะทุกคนให้กดโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ พอเรากดโทรศัพท์เสร็จให้กดไปที่อุ้ย กดไปที่ go home อันนี้ ก็กดเข้าไปเลยแน่แล้วมันก็จะกลับบ้าน แล้วเราก็จะมาเล่นเกมต่อไปกันเลยเกมต่อไปก็คือเกมนี้ เรามาเริ่มกันเลยอันนี้เป็นเกมจรวดนะทุกคนให้น้องบินข้ามไม้แบบนี้โอ้ย คืออันนี้เราอาจจะเล่นไม่เก่งสักเท่าไหร่นะทุกคน โอ้ยอีกแล้ว คืออย่างน้อยได้แบบครั้งละหนึ่งเหรียญก็พอใจแล้ว โอ้ย สองสองล็อกเอง อืมอืดอืด โอ้อีกนิดเดียวทุกคน ไม่เป็นไรไปเปลี่ยนเกมกัน อ่าเอาเป็นเกมเกมเกม เอาเกม ทุกคนเกมโยนลูกบอลมันหายไปแล้วเหรอ ทำไมมันไม่มีอ่ะ เรายังเคยเล่นกับน้องอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว หายไปไหน โอเคไม่เป็นไร เรากลับมาบ้านดีกว่า สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ซื้อเสื้อผ้าให้น้องนะคะก็ซื้อตรงนี้ใช่ไหมที่เราเคยสอนไปอะแต่มันต้องใช้เลเวลนะบางอันอะนี่อันนี้แนะนำนะทุกคน แค่สี่สิบเก้าบาทเองก็คือมาซื้อกันได้นะคะแล้วก็ อ่ามี อันนี้ ที่แบบ เออแนะนำนะทุกคนก็ นี่สองร้อยกว่าบาทนะคะ เป็นสีตานะทุกคน แล้วก็มีสร้อยอันนี้เห็นปะมันต้องใช้เลเวลสามสิบนะทุกคน นี่แล้วก็มีอันนี้เป็นสีตัวน้อง อันนี้เป็นเสื้อผ้า อันนี้ก็ราคาแปดร้อยกว่านะคะทุกคนก็แพงหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นพันกว่านะคะ นี่แล้วก็มีอันนี้ต้องใช้เลเวลเนาะ อันนี้ก็ยิ่งต้องใช้เลยทุกคน ดู สามสิบ ก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้ว การซื้อยานะทุกคน ก็คือกดตรง อันแรกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแนะนำก็คือ อ่า ยาอันนี้นะคะ ใช้กับตรงนี้เนาะ นี่ ถ้ายานี้ใช้กับช่องนี้ นะ แล้วก็ยาอันเนี้ย ได้ทั้งหมดเลย นะ โอเค แล้วส่วนอันเล็กเนี่ยมันจะเพิ่มน้อยหน่อยนะทุกคนเนี่ย อันเล็กเนี่ย นะ แต่ว่ามันแค่หกบาทนะ คืออันนี้มันจะแพงหน่อยเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยมันจะแพงหน่อยทุกคน โอเค ก็ มีไอ้นี่ อาหารนะคะ สามารถให้น้องได้นี่ กดเข้ามาในห้องอาหารเลย แล้วก็เลือกฟู้ด ทุกคนแล้วก็จะมีเต็มเลย แต่ว่าทุกคน ถ้า ทุกคนอยากกิน อยากให้น้องกินอะไร ทุกคนก็กดเข้าไปในนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ซีฟู้ดก็คือจะแบบ เป็นอาหารทะเล อันนี้ก็จะเป็นซูชิ เป็นน้ำดื่ม แล้วก็มี เอ่อไอติม มีซุป มีผักนะคะ แล้วก็ แล้วก็มีเอ่อผลไม้ มี อาหารฟาสต์ฟู้ดก็คืออาหารที่แบบ เออเขาชอบกินตอนเช้ากันนะ แล้วก็มีแบบพวกขนมปังเบเกอรี่อะไรเงี้ย แล้วก็ เออจะมีอมยิ้มขนมหวานอะไรแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็น อาหารปกตินะทุกคน หรือว่า breakfast นั่นแหละ โอเค ก็คือจะประมาณนี้นะคะทุกคน คีย์ของเราเลเวลสามแล้วนะทุกคน นี่แล้วรูปที่เราถ่ายน้องก็จะมีประมาณนี้ โอเค แค่นี้แหละทุกคน คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย